วัสดีครับเดินอยู่กับไอทิวนะครับผมวันนี้เราจะมา ชวนแม่ยายออกทริปนะครับ แต่ออกทริปไม่ธรรมดานะทุกคนนะอันนี้เป็นหมวกแม่ยายนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาอันเนี้ย ใส่ไว้ในนี้ คิดว่ามาเอานี้ใส่ไว้นี้นะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ชวนแม่ยายออกทริปไป
ไป
ดูสิแม่ยายจะรู้สึกยังไง
มาเราจะเริ่มทำการมัดก่อนเลย
เราจะใช้หนังยางมัดนะครับผม เดี๋ยวลอง test
เทสดิเวลาอันนั้นอะ
ไม่ได้ไปอะไปออกทริปกัน ไปทิวไป โอเคปะ
ดูดิว่าแผนเราจะสำเร็จไหมไปกันเลย
เอาละครับทุกคนรถก็พร้อมแล้วนะคนเดี๋ยวเราเรียกแม่มานะแม่
แม่
แม่
พร้อมยังเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวให้แม่ยายเลือกดูที่จะเลือกขนาดไหน
แม่ แม่
แม่ยายเขาต้องเลือก X Max นี่นะเพราะ X Max เตี้ยนะ
แม่
ดูแล้ว
เย็นเนี่ยนะ
อ้าวเอาไปเย็นๆนี่แหละ
ตอนเย็นนี่แหละฝนไม่ได้ตก ช่ำๆ
นู่น
ได้ให้แม่เลือกก่อน
ฮะ
เออ
ให้แม่เลือกจะขี่คันไหนอะ
มันจะไหวไหมล่ะแม่
คันไหนไหวก็ไปคันนั้น
คันไหนไหวคันนู้นเตี้ยหน่อย
คันไหนไหวก็ไปคันนั้น
เตี้ยๆหน่อยเนี่ยขาไม่ดี
ไป งั้นไป
ใส่หมวกกันน็อกเลยแม่เพื่อความปลอดภัย
ต้องปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก
นี่หนูไป
เล่นอะไรวะพวกมึงเนี่ย
เอา
ตาย
โอ้
โยนไปทำไม
โอ้โห
ข้าก็นึกว่าตุ๊กแก
โอ้โห
ลายหมดเลยดู
นั่น โอ้โห
กันเล่นอย่างเงี้ยเล่นไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
โอ
จบการ
้ ไปใส่
ไป ไม่เอาไอ้ตัวนั้นออก เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้มันออกใคร
ไปเถอะ เอาที
เอามันออกไปเลย
ไม่ออกไปเนี่ย นี่ไปออกทริป ไป
ไปกันแล้ว
เดี๋ยวเอาออกมันไปเถอะ
ไปดิ เดี๋ยวฝนตกก่อน
มันขยงอ่ะ
กูแย่ง
ไปแหย่งอะไรเลย
ไอ้ดิว
อ๋อ ไปครับเดี๋ยวเราบอกทริปกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย